สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การเรียนภาษาเกาหลีกับครูซันนะคะ วันนี้มา สอน 5 คำง่ายๆ ที่ครูยังเห็นนักเรียนใช้ผิดอยู่บ้าง โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันแบบละเอียดอีกนิดนึง โอเคค่ะ คำแรกง่ายๆสุดนะคะ 안녕하세요 안녕하세요 อันนี้ 안녕 ครูไม่เขียนภาษาไทยให้นะ นักเรียนหลายคนบอกว่าอยากได้ภาษาไทย ครูไม่เขียนให้ค่ะ เพราะว่า ถ้าเรามองภาษาไทยเราจะไม่มีการออกเสียงที่ถูกต้องแน่นอน โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นภาษาเกาหลีอ่านไม่ยาก ขอให้ใครที่ยังอ่านไม่ได้ทักหาครูได้นะคะ เดี๋ยวครูส่งคลิปให้เป็นคลิปฟรีที่ฝึกการอ่านเบื้องต้นก่อนที่จะเริ่มเล่มหนึ่งก่อนที่จะเริ่มบทที่หนึ่ง โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นครูไม่เขียนภาษาไทยให้นะคะ เพราะว่าอยากจะเน้นให้นักเรียนไปฝึกอ่าน เพราะว่ามันไม่ได้ยากอะไร เราอาจจะต้องลองฝึกท่อง เหมือนตอนที่เราเรียนป.1 อะค่ะกขคงเนาะเราค่อยๆฝึก ค่อยๆ เดี๋ยวก็ได้ค่ะ100%นักเรียนได้แน่นอน โอเคไหมคะ แต่ต้องให้เวลากับการท่องการฝึกนิดนึง โอเคค่ะ มาเริ่มกันนะคะ 안녕 안녕하세요 안녕 แปลว่า สงบสุข ปลอดภัยเนาะ 안녕 안녕하세요 ปลอดภัยอยู่รอดปลอดภัยไหม เป็นยังไงบ้าง ทำนองนี้เป็นคำถามเนาะ ในสมัยก่อนโดยเฉพาะสมัยสงครามที่ว่าเกาหลียังลำบากเยอะๆ คำนี้จะเป็นการถามแบบด้วยความห่วงใย เหมือนตอนนี้ถ้าเมืองไทยเรา สมมติว่า เราก็จะถามกัน ถ้าคนไทยอยู่ในเกาหลี เราก็จะถามกันว่าเป็นไงอยู่รอดปลอดภัยไหม อะไรทำนองนี้ เป็นบรรยากาศแบบนั้นเนาะ ก็คือ안녕하세요 안녕하세요เป็นยังไงบ้าง โอเคไหม สงบสุขไหม อยู่รอดปลอดภัยไหม 안녕 วิธีการพูดตัวนี้นะคะ ยองยอง ตัวเนี้ยค่ะ ออกเสียงยังไงเอ่ย ยอง ยอง เป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะ นี่อ่อง เนียง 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 โอเคไหมคะ เพราะว่าสระย่อคือสระผสมค่ะ แล้วสระผสมของ อี กับ อบวกกัน เพราะฉะนั้น อีอ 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 เนียง 안녕 안녕하세요 โอเคไหมคะ เป็นยังไงบ้าง แต่สมัยใหม่คือไม่มีสงครามแล้ว แล้วก็เขาก็อยู่กันอย่างสงบสุข เพราะฉะนั้น ก็ไม่ได้ใช้เป็นคำถามเท่าไหร่แล้ว กลายเป็นเหมือนกับเป็นคำที่เราทักทายทั่วไป ฮัลโหล เป็นไงบ้าง โอเค ทำนองนี้ โอเคไหมคะ 안녕하세요 อีกคำหนึ่งค่ะ 감사합니다 ที่แปลว่าขอบคุณ ขอบคุณ ครูยังเห็นนักเรียนใช้ผิดกันเยอะนะ นักเรียนไปใช้คำนี้ค่ะ 고마워요 โคมาวอโยแปลว่าขอบใจ โคมาวอโย โคมาเวลาเห็นเขาเขียนแบบนี้อย่าตกใจนะคะ ตัวอักษรแบบนี้นะ โคมาวอโย ที่แปลว่าขอบใจ คือเราจะได้ยินเยอะคนเกาหลีพูดกับเรา เพราะว่าเราเป็นอายุน้อยกว่า แม่สามีก็จะพูดกับเราแบบนี้ เฒ่าแก่ก็จะพูดกับเราแบบนี้ โคมาวอ โคมาวอ แต่ในตัวเราเองเนี่ยเราสามารถใช้คำนี้ได้ไหม ครูไม่แนะนำค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะเราเป็นคนต่างชาติ เราเป็นคนต่างชาติ เรากำลังมาอยู่ในสถานที่ของเขา เราอยู่ในสังคมของเขา ซึ่งส่วนใหญ่เราก็เป็นคนที่มีอายุเท่ากับเรา หรือเป็นคนที่มีอายุมากกว่าเรากันทุกคน แม่สามีเอ่ย เพื่อนสามีเอ่ย คุณครูบ้าง คุณหมอบ้าง ครูของลูกเราบ้าง อะไรเงี้ย คือจะไม่ค่อยมีสถานการณ์ที่จะให้เราใช้โคมาวอยโอ โคมาวอยโอคือขอบใจเนี่ย เราจะใช้เฉพาะกับเด็กค่ะ เราใช้กับเด็ก6ขวบ เด็ก10ขวบ เพราะฉะนั้นคำนี้อยากให้ฝึกมากกว่า 감사합니다 เพราะครูยังเห็นเนาะ นักเรียนครูแชทกับครูเกาหลีไงคะ แล้วก็พูดว่าโคมาวอยโอ ครูรู้สึกว่า ไม่ถูกกาลเทศะเนาะ เพราะเราควรจะไม่ใช้คำนี้ เราควรจะใช้คำว่า 감사합니다 감사합니다 การออกเสียงตัวนี้ หมอม้านะคะ 감사합니다 แล้วตัวเนี้ยคือเป็นเทคนิคนิดๆหน่อยๆ ตัวฮิดนะคะ ที่มาเจอกับสระ ข้างหน้าเนาะ ที่มาบวกกับสระ ไม่ว่าจะเป็นสระอะไรก็ตามเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วตัวนี้จะไม่ออกเสียงค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราฟังเขาพูดเนี่ย เขาจะไม่ถึงกับพูดคำว่า 감사합니다 อะไรเงี้ย ไม่ขนาดนั้นเนาะ ก็จะพูดไปเร็วๆ 감사합니다 감사합니다 เพราะว่าตัวฮิดไม่ออกเสียง โอเคไหมคะ 감사합니다 ใช้คำนี้ให้ติดปากเลยค่ะ อย่าไปใช้เลยค่ะคำว่าโคมาวอยโอ เนาะ เราจะได้ยินบ่อยแต่ไม่ต้องไปใช้ค่ะ โอเค แล้วก็อันนี้ 안녕히 가세요 안녕히 เขียนให้ดูนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยชัด 안녕히 ก็คือปลอดภัยเนาะ มาจากคำเดียวกันที่ว่า 안녕 เมื่อกี้นี้ 안녕히 가세요 ไปอย่างปลอดภัยนะคะ เดินทางอย่างปลอดภัยนะคะ แบบนี้ ไปเนาะค่ะ แปลว่าไป กับอีกอันหนึ่ง 안녕히 계세요 계세요 ที่แปลว่าอยู่แบบ อยู่อย่างปลอดภัยนะคะผู้หญิงคนนี้ก็จะบอกกับผู้ชายเพราะผู้ชายกำลังจะอยู่ที่บ้านเนาะคนนี้กำลังจะไปเดินทางเพราะฉะนั้นไปอย่างปลอดภัยนะครับกับอ๋ออยู่อย่างปลอดภัยนะคะ อันนี้แบบนี้안녕히 가세요กับ안녕히 계세요เคกับคาแค่นั้นที่ต่างกัน โอเคไหมคะ อันนี้เนี่ยในคนเกาหลี ถ้าสังเกตการพูดของเขาอะค่ะเขาจะพูดค่อนข้างเร็วเนาะก็จะเหลือแบบเร็วๆก็คือได้ยินชัดก็เซโยอะค่ะ안녕하세요ซึ่งจะเป็นเคหรือคาก็คือเหมือนกัน안녕하세요อย่างเงี้ยค่ะ แบบนั้นก็คือไม่เป็นไรนะคะให้รู้ว่ามันเป็นแบบนี้คือเป็นสไตล์เหมือนกับ bye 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 ไม่ต้องถึงกับ goodbye bye bye อะไรเงี้ยเราพูดเป็น bye โอเคไหมคะเขาก็พูดกันสั้นๆแบบนี้안녕하세요 안녕하세요 안녕하세요แล้วก็ อย่าลืมเวลาที่เราพูดคำนี้เราก็ก้มหลังด้วยนะคะก้มตรงๆนะคะไม่ต้องก้มแบบโค้งๆไม่ต้องก้มแบบค่อมเขาไม่ได้สไตล์แบบโค้งแบบหลังค่อมแต่เขาจะเป็นสไตล์แบบตรงๆค่ะ안녕하세요โอเคไหมคะ ก้มลงมาตรงๆสังเกตหลังเขานะคะเห็นไหมคะหลังเขาแบบตรงๆค่ะคือตรงนี้ก็ไม่ต้องแบบโค้งขึ้นมาเนาะถ้าเกิดเขาจะโค้งก็คือโค้งตรงๆแบบลงมาเยอะๆแบบนี้แบบนี้ไปยิ่งคนลบมากเท่าไหร่ก็ยิ่งโค้งลงมาเยอะมากมากขึ้นเท่านั้น ทำนองนี้แต่ว่าหลังตรงโอเคไหมคะ นี่คือวิธีการของเขาค่ะการทักทายทั้งหลาย แล้วก็ฝากติดตามเพจของครูด้วยนะคะเพราะว่าจะได้เห็นผลงานของนักเรียนที่ออกมา โชว์ในหน้าเพจของครูค่ะไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ